เบิ่งของนี้ก่อน น้องมีบ่ โอ้ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ หวานบ่เขาก็มันมิด เขาเยอะคือกันครับผม พุ่น อู้ ออกครับผม ออกตัวนึงครับพี่น้อง เขาเยอะอยู่ เขาเยอะอยู่พี่น้อง ของแรกของ เบิ่งป๋องสองครับผม ปึ๊บ ป๋องนี้ก็บ่ปานใดครับผม เขาคือกันครับผม ตัวนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง อันนี้ออกป๋องได้ครับผม ใส่เข้าไปคือเก่าครับ พี่น้อง ปึ๊บ เป็นป๋องหนึ่งครับผม ตามป๋องใส่ใกล้ๆ กันนี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ สิบเบ็ดเฮากันได้ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง โอ้ ป๋องนี้ก็เอาการอยู่ครับ มา เอาการอยู่ครับ มาอยู่ครับ มาอยู่ มาอยู่ ไปเฮาเทครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามารับชมทุกช่องทางของอ้ายศรีคนชอบหากินเนาะครับ ในเพจนะครับ ในเฟซบุ๊กนะครับพี่น้อง สวัสดีทุกช่องทางครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่กระป๋องนะครับ ใส่ปลาด้วยขวดน้ำพลาสติก พี่น้อง ผมเบิ่งทางลงไปดู เป็นเขาเป็นป่าที่แล้วผมสิพามาใส่เนาะครับเนาะ แต่ว่าทางใต้มันจะมีไอ้นั่นอยู่พี่น้อง มีน้ำตก มีอีหยังอยู่ ลำธาร อู้หู เบิ่งครับ หนทางเบิ่งดู มันต่ำๆ เนี่ยครับพี่น้อง ขนาดย่างยังต้องแล่นลง <laughs> เพราะปานแล่นลงพี่น้อง เวลาขึ้นมาเนาะ เบิ่งดู หนทางลงไปพี่น้อง ลงไปพู้น มันจะมีในเขาในป่าสินะพี่น้องเนาะ แล้วมันจะมีไอ้ มีน้ำ มีอันนั้นอยู่ในลำเนี่ยครับ เฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตย่างครับผม คือสั่นบ่ได้ครับผม พุ่นเบิ่งสิเห็น กิ่งลงไปพุ่น <laughs> ผมเราก็ได้ลงมาถึงแล้วครับผม สำหรับลำธารเนาะ ลำธารนะครับ เป็นน้ำตก เป็นนั่นไป พี่น้อง นี่แหละไม้ที่เราจะพา ผมสิพามาใส่นะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ออกอยู่ดอกครับ ช่วงหันอยู่แถวนี้พี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่เอาแล้ว มันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น เบิ่งทางเขาลงมาครับผม ย่างมาแต่พู้นครับ ไม้ของเรา ผมจะพาเขาไปเบิ่งครับ เนาะ ทางนี่ครับ เป็นน้ำตก เป็นธารน้ำเล็กๆ น้ำหุบเขาเนาะ พี่น้อง พุ่น ในพุ่นละ ผมสิพาเขาไปใส่ในพุ่นพี่น้อง เห็นบ่ น้ำออกมาจากพุ่น ตัวนี้จะเป็นลำธารใหญ่ ตัวนี้จะเป็นลำธารน้อยๆ ครับผม ลงไปเป็นหินเป็นนั่นนะครับ ในเขาเลยครับพี่น้อง เป็นห้องเป็นหุบเขานะพี่น้อง สิพาเขาไปใส่ในพุ่นน่ะ ลองเบิ่งว่าสิมีปลา มีหยังบ่ น้ำใสๆ จังซี่เลยพี่น้อง ไปลองลุ้นนำกันครับผมว่าสิมีบ่ เหมือนผมพาไปอีกหมายหนึ่งนะครับ คนละหมายครับ อีกหมายหนึ่งพี่น้อง ว่าสิมีปลากินเฮาบ่ ไปลุ้นนำกันครับ ออกมาถึงหมายแล้วเนาะครับ เหยื่อของเฮาก็จะเป็นกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งก็บ่อยากสดแล้วครับผม กุ้ง เหยื่อกุ้ง แล้วก็หัวอาหารเนาะ เป็นหัวอาหารหมู หัวอาหารปลาซากุระเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หัวอาหารปลาน้อยเนาะพี่น้อง ที่เฮาผสมกันไว้ เดี๋ยวผมก็สิเอาด้วยกระป๋องนี่นะครับ สามป๋องครับผม หนึ่ง สอง สามครับผม ผมก็จะเอาเหยื่อใส่ครับผม แล้วก็แบ่งกุ้งออกเป็นส่วนๆ ไปเนาะ นี่ครับ เหยื่อลงไปครับ เหยื่อกรอกเข้าไปในฮู ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเข้าหรือว่าบ่เข้าเนาะ ผมขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนครับพี่น้อง พี่น้องเห็นหมู่ปลาหมู่นั่นบ่หั่น เห็นบ่ครับนั่น พุ่น ลอยอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดลงไปตกครับผม เบ็ดเหยื่อกุ้งครับผม กุ้งเฮายังอยู่นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อกุ้งลงไปตกระหว่างที่รอยามมันโตนั่นเนาะครับ ตุ่มก็อยู่ใกล้ๆ แล้วครับผม พี่น้อง ระหว่างที่รอเนาะ เดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อนครับ นะครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับว่าเฮาสิได้บ่ เอาไปใส่เบิดแล้วพี่น้อง กินแล้วครับ ตกข้างหลังพี่น้อง ตัวน้อยครับผม ดึงพลิกขึ้นมาขึ้นเลย แต้มแรกมาแล้วครับ ย้อนไม้ครับผม วางที่รอเนาะพี่น้องเนาะ คุณเลียนตุ่มใส่เลยครับ คุณน่ะ โอ้ นี่ครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแต้มแล้วครับผม มาพี่น้อง ยัดปลดก่อนครับ มาลุ้นนำกันอีกครับ พี่น้อง เนี่ยเฮาลงไปปุ๊บ กินเลยครับคุณ คุณน่ะ ดูพี่น้องดู ลุ้นนำกันดู ขึ้นอีกบ่ โอ้ ดอกนี้บ่ขึ้นครับผม เหยื่อหาย ใส่เหยื่อใหม่ก่อนครับ เหยื่อหน่อยครับ ลุ้นอีกครับ ลุ้นอีก นะครับ วิถีหาอยู่หากินครับ ในดงในป่าก็หาอยู่หากินได้พี่น้อง ไปแล้ว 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 พุ่น พุ่น เฮ้ย โอ้ พุ่นตกลงพุ่นพี่น้อง พุ่น พุ่น ดิ้นอยู่พุ่น พุ่น พุ่น ขออนุญาตเอาก่อน นำกันอีก พี่น้อง โอ้ ดึงเอา ดึงเอาพี่น้อง พุ่น ลงไปกินเลยครับ ดึงขึ้นมาเนาะ พี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ ตัวนี้บ่ขึ้นครับผม บ่ขึ้นครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตซิดก่อนครับพี่น้อง โอ้ กินหนักครับผม กำลังซิดมันเลยพี่น้องเอ้ย พุ่น ได้ฮอดปลาคอกั้งเขาน้อง <laughs> นี่เขาเอิ้นปลาคอกั้งนะพี่น้อง ผมจะเบิ่งคักๆ ครับผม แต่ส่วนมากในลำเขาแล้วเนาะ มันจะมีปลาพวกนี้เนาะ สามารถกินได้ครับผมนี่ ปลาคอกั้งครับผม เหมือนปลาช่อนนะครับ ปลาช่อน ช่อน แต่ว่ามันตัวหัวมุมๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่ นี่เขาเรียกปลาช่อนเนาะ ปลาคอกั้งครับผม ลุ้นหลังนี้ครับผม หลังนั้นได้อยู่สามสี่ตัวพี่น้อง ลุ้นหลังนี้นำกันครับผม โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง แตกสวดๆ เขาให้เขาบอก อู้ เขาอยู่ เขาอยู่ นี่ นี่พี่น้อง เขาอยู่ เขาอยู่ อู้ ไปกับเขาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ้นครับ ได้ลุ้น ได้ลุ้น ลึกๆ เลย ขออนุญาตเอาปลาก่อนครับ ครับ ได้หลายตัวอยู่ อู้ เดี๋ยวผมสิสั่งอันนั้นมาครับผม มุ้งดักปลาพี่น้อง อู้ จังเลยครับดอกนี้ เบิ่งครับผม พุ้นนะ ใส่ลงไปนะพี่น้อง แตกยาวๆ อยู่ปลาน้อยนะพี่น้อง เบิ่งหลังที่ผมใส่ไว้พุ้นนะ อยู่อ้อมตุ่มนะครับพุ้นนะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้อง หาทางเข้าครับผม เดี๋ยวผมสิหาวิธีที่ดีกว่านี้ครับผม ใส่เลย เบิ่งพุ้นนะพี่น้อง มันเพิ่นสิเข้า เต็มเลยครับพุ้นนะ มึงดู เต็มเลย พุ้น เห็นไล่กันไปพุ้นพี่น้อง พุ้น พุ้น เห็นบ่ เต็มเลยครับ เดี๋ยวเจอวิธีใหม่ครับผม วิธีนี้มันอาจจะสั่นเข้าไปแล้วมันออกได้พี่น้อง เฮ็ดแบบวิธีเข้าไปแล้วออกบ่ได้ครับผม มาใส่ลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวลองหาวิธีใหม่ก่อนครับ ที่นี่บ่ได้ผลครับผม มึงดู เห็นบ่หลัง เห็นบ่ ได้หลายพอสมควรอยู่เด้ครับ แต่เป็นอีกไอ้อย่างหนึ่งที่เป็นผงใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง มันจะเข้าไปเต็มเลยนี่ แต่ว่าพอได้กินครับผม เฮ็ดแบบนี้ก็พอได้กิน ตัวรอดได้ครับผมในป่า <laughs> พี่น้องแบบนี้ ผมไปเทมาแล้วครับผม ผมนี่มาใส่ใหม่พี่น้อง ใส่หม่องเก่านี่นะพี่น้อง นี่ นี่กำลังมาครับผม เต็มอยู่ ใส่หม่องเก่านี่แหละ นี่ หม่องเก่าเลยครับ หม่องเก่าเลย นี่ครับ หม่องเก่า เราจะมาลุ้นนำกันอีกว่า เพิ่นสิมาเข้าอีกบ่ เบิ่งหลังนี้ข้างๆ บ่เข้าไหมพี่น้อง นู่น เข้าอยู่ เข้าอยู่ หากบ่หลายครับพี่น้อง ไปเทก่อนครับ พอได้หมกแล้วดิพี่น้อง นี่ครับ หมานบ่ <laughs> พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ หลังนี้ก็เข้าพอได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ พอได้หมกอยู่ เบิ่งหลังนั้นก่อน หลังนี้ก่อนพี่น้อง นี่ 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 เอาขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ สามหลังเลย ปึ๊บ หลังนี้ยังไง หลังนี้ก็จังอยู่ครับ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง หลังนี้ก็ได้ โอ้ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง เห็นบ่ พอได้หมกแล้วดิ ได้หมกแล้วครับ สองหลัง สามหลังเลยครับ ยามอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปเทใส่ถุงนะครับ จังเลยครับ จังเลย เทก่อนครับ เทก่อน นะครับ นี่ผมมาเทตรงนี้พี่น้อง สามหลังครับผม เนี่ย ได้หลายเติบอยู่เดียวพี่น้อง ผมเนี่ย พอหมกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปใส่ใหม่ครับผม สองหลังนี่ที่ผมมาเทตรงนี้พี่น้อง ใส่หม่องเก่าของผมนะครับ หม่องเก่าครับผม นี่ นี่ มาคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ผมนั่งมาเต็มเลยครับผม เห็นบ่ นี่น้ำกระบอกห้องครับ เต็มอยู่ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปหม่องเก่านี่แหละครับผม นี่ หม่องเก่าครับ ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ง่ายๆ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว คุณครับ เริ่มมาแล้ว เบิ่ง หลังนี้ หลังนี้ใส่ หลังนี้ใส่ไว้นี่คือเก่าแหละครับ ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง มันดักนำกันครับ ไม้ทับไว้คือเก่าแล้วครับ ไม้ทับไว้ครับหลังนี้ พี่น้อง มายัง มายัง เฮ้ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ หลังนี้ก็เริ่มปั่นป่วนเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาแนวทับกันครับ ปั่นป่วนเขามาอีกแล้ว ครับ หันหน้าออกไปดีๆครับพี่น้อง หุ่น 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 เห็นบ่ ใส่ลงไปก็มาแล้วครับ แนวทับไว้ก่อนครับ หิน พี่น้อง หินทับไว้ นี่ครับ ทับไว้ครับผม เบิ่งหลังนี้ดู หลังนี้ อู้ มันลอยครับผม ปากลอย ปากลอย แปลงจักหน่อยครับผม หินทับไว้จักหน่อย โอ้ ลอยขึ้นใจ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะมายามอีกพี่น้อง นะครับ กำลังมาอยู่ครับพี่น้อง มาอยู่ ฝุ่น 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 ตัวใหญ่แล่นออกไปฝุ่น นี่ครับ บอกเขา ใส่นำกันเลยครับ หนึ่ง สอง สามอันครับ อยู่ใต้ไม้นี่ ยามอีกรอบครับนี่ พอกินแล้วเขาก็เมือแล้วครับพี่น้อง มื้อหน้าค่อยมาใหม่ ฝุ่นครับ ธรรมชาติดีบ่ ครับ โขดหินโขดหินนำจังซี่แหละครับผม มาหาอยู่หากินพี่น้องในป่าในดงในเขา ตั้งแต่ไปก็ไปพ้อลางหม่องก็ได้ปลาค่อใหญ่ปลาดุกใหญ่ก็ยังมีครับผม หม่องสีครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำ น้ำตกนะครับ พุ่น มันกกไม้ต้นนี้ดูพี่น้อง พุ่น บักใหญ่เลย พุ่นนะ ปื๊ด ต้นบักใหญ่ครับผม นี่ยังน้อยครับผม ต้นใหญ่กว่านี้อีกเยอะ ป่าดงดิบครับผม เห็นบ่ ธรรมชาติเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ระวังอย่างเดียวครับ มาผู้เดียวนะ ย้านงูครับพี่น้อง <laughs> มาแบบนี้เนาะ แล้วก็คอยระวังครับผม เอา ระวังเอา ในป่าหั่นก็มีเห็ดดิครับพี่น้อง ผมเคยไปเก็บอยู่ในหั่น เห็ดนะ เห็ดละโงกเนาะ มื้อนั้นมาผมก็ได้เมือแจ่วอยู่พี่น้อง บ่เอาเห็ดอื่น เห็ดอันแดงหลายอยู่ ผมบ่เอาพี่น้อง โอ้ คลิปนี้สิยาวเลยพี่น้องเอ้ย ซอยเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ทีนี้ก็ถ้าเบิ่งยามอีกรอบนึงก็เมือแล้วครับผม น้องบ่ได้เบิ่งตอนให้ซิดให้เบิ่งครับพี่น้อง พุ่น โอนต้นเลยครับ ปลาดุกครับผม จังว่าได้สิได้พี่น้อง มึงนี่ ซิดอยู่นี่นะครับ ที่แรกผมนึกว่าปลาค่อบ่ แล่นลุยไปลุยมาพี่น้อง โยนเหยื่ออ้อยไปอ้อยมาครับผม ถืกปลาดุกเลยครับผม พี่น้องมาด้วยกันเลย ได้ปลาดุกครับ ฟุกได้ปลาดุกในป่าครับผม โอ้ น่าเชื่อครับ ในป่าในดงสิมีปลาดุกครับผม นี่ นี่พี่น้อง โอ้ มาเลยครับ ปลาเขาเนาะ โอ้ หมานเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งกระป๋องครับผม จักมีเขาบ่เขาครับ เบิ่งนำกันครับ โอ้ ป๋องนี่ลอยขึ้นเลยพี่น้อง แต่ก็มีเขาอยู่ครับ มีเขาอยู่ ป๋องนั่งนี่เนาะ ป๋องนี่ก็มีอยู่ครับ มีวนอยู่ วนข้างกระป๋องครับผม เต็มอยู่ครับ นี่ เห็นบ่ ป๋องนี้เด้ ป๋องนี้ก็มีเขาอยู่ครับ ละครับพี่น้อง มื้อนี้พออยู่พอกินครับผม เดี๋ยวผมก็สินั่งตกปลาจักบึดเนาะครับเนาะ ถ้าบ่เห็นช็อตเด็ดอิหยังใด มันบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง มาผู้เดียวครับผม ถ่ายบ่ได้ ขออภัยครับผม เดี๋ยวผมสิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับผม หาขาตั้งกล้องตั้งนั่นครับ ก็ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยวผมสิซิดเบ็ดจักบึดครับผม แล้วก็สิมายามเอานี่ก็สิเมือแล้วพี่น้อง นี่ครับ เขาอยู่ เขาอยู่ เดี๋ยวนี้ไปถืกคอกั้งครับผม <laughs> นี่ครับ เขาเอิ้นคอกั้งเนาะพี่น้อง ช่อนปลาเนาะ หรือปลาช่อนปลา หรือไอ้คอกั้งบ้านเฮาแหละครับผม ลักษณะของเพิ่น คนก็กินอยู่ครับพี่น้องนี่ ป่นแซ่บว่าซั่นพี่น้อง ผมก็บ่เคยไปป่นหรอกครับผม ติดเบ็ดนะครับ ติดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปลาเฮาครับ นี่ครับ จักหน่อยก็สิพาเมือแล้วล่ะครับพี่น้อง นะครับ ยามครับ สิพาเมือแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ สามป๋องนี่ครับ ป๋องนี้ลอยขึ้นครับผม ป๋องนี้ก็ยังเขาอยู่ครับพี่น้อง ยังมีอยู่ แต่ว่าเฮาก็พอได้อยู่ได้กินก็เอาแล้วครับผม นี่ครับ ป๋องแรก เบิ่งป๋องนี้ก่อน น้องมีบ่ โอ้ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ หวานบ่เขาก็มันมิด เขาเยอะคือกันครับผม พุ่น อู้ ออกครับผม ออกตัวนึงครับพี่น้อง เขาเยอะอยู่ เขาเยอะอยู่พี่น้อง ป๋องแรกครับ เบิ่งป๋องสองครับผม ปึ๊บ ป๋องนี้ก็บ่ปานใดครับผม เขาคือกันครับผม ตัวนี้ นี่นะครับพี่น้อง นี่ออกป๋องได้ครับผม ใส่เข้าไปคือเก่าครับ พี่น้อง ปึ๊บ เบิ่งป๋องนี่ครับผม สามป๋องใส่ใกล้ๆกันนี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ซิดเบ็ดเฮาก็ได้ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง โอ้ ป๋องนี่ก็เอาการอยู่ครับ มา เอาการอยู่ครับ มาครับ มาอยู่ มาอยู่ ไปเฮาเทครับ เหยื่อที่เหลือเนาะพุ่นน่ะ โอ้ ปลาดุกครับผม ปลาดุกมาเห็นบ่ โอ้ ตัวนั้นปลาดุกครับผม เหยื่อที่เหลือผมถิ่มลงไปครับผม พุ่นน่ะ คาบไปแล้วปลาดุกเห็นบ่ โอ้ มีปลาดุกอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ นั่นนั่นนั่น ปลาดุกแล้วครับนั่นน่ะ เห็นบ่ เหยื่อที่เหลือเนาะ ที่ผมเหลือจากไส้นั่นนะครับ นะ ปลาดุก นี่ครับ เฮาก็ได้หลายพอสมควรนะพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นโล ขนาด อุ้ย ถุงขาดด้วยพี่น้อง โอ้ ถุงขาดวันนี้เฮ็ดจั่งได๋ <laughs> อย่าหาถุงไว้ใส่นะครับ ปลาหลุดปุดออกมาพี่น้อง นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้อง เดี๋ยวก็เฮาก็ได้พ้อกับข้าวกับน้ำเฮาก็พอแล้วครับผม มื้อหน้าเฮาก็มาหากินใหม่ครับผม นี่นะครับ